อันเก่านะคะ
อืม
เก้าศูนย์กับหกศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ
อืม
อันเมื่อวานเมื่อกี้เพิ่นฝันว่าอันพ่อเพิ่นที่เสียไปแล้วมานั่งคุยนำบัดนี้อั่นพ่อเพิ่นน่ะอายุเจ็ดสิบเก้าปี เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่เพราะว่าเป็นคนตาย ค่ะ เพิ่นก็เลยได้อั่นเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
ตาของเพิ่นเพิ่นก็ส่งมาให้ไปเพิ่นส่งมาให้น้องๆไป
ส่งมาสามตัวค่ะ
เลขลับก็ส่งมาให้พร้อม
แม่นค่ะ
เลขลับก็ได้ ความฝันเราก็ได้
แม่นค่ะ
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องๆสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับน้องคร
ะ
สวัสดีคร
ะ
ั
ั
บ
บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องๆชื่อน้องเนาะ
น้อง
ค่ะ
ชื่อน้องแล้วก็เป็นน้องก็เลยเรียกน้องๆอ่ะพี่น้อง
ค่ะ
ๆวันนี้มีแนวทางแบบไหนอย่างไรเนาะมาฝากพี่น้องเอฟ
ค่ะ เป็นอัน
ซี นะครับ
เลขเพื่อนค่ะ แต่ว่าปกติมันสิเป็นเลขลับเพิ่นเลขมีที่มาเพิ่น แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เป็นเลขความฝัน เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะนี่
อ๋อ อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมา
โอ้
ค่ะ อันนี้อันเก่านะคะ
อืม
เก้าศูนย์กับหกศูนย์ตรงๆเนาะค่ะ
โอ้
อันงวดเมื่อกี้เพิ่นฝันว่าอันพ่อเพิ่นที่เสียไปแล้วมานั่งคุยนำบัดนี้อั่นพ่อเพิ่นน่ะอายุเจ็ดสิบเก้าปี เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่เพราะว่าเป็นคนตาย ค่ะ เพิ่นก็เลยได้อั่นเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะค่ะ
อันอันนี้คือหมู่
หมู่
หมู่ที่เพิ่นนั่นส่งเลขมาให้
แม่นค่ะ
แต่ว่าเลขเลขลับของเพิ่นน่ะมันหลุดแต่ว่าไปเข้าความฝัน
มันหลุด แม่นค่ะ สมัยแต่กี้มันสิเป็นอันเลขลับเพิ่นสามงวดติดเลยค่ะ ตอนนั้นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มันหลุดสองงวดเพิ่นก็เลยหยุด มางวดเมื่อกี้นี่ เป็นจั่งใดบุส่งมาให้ เพราะว่าเพิ่นว่าฝันดีพร้อม
อื ม ค่ะ
เพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟัง มันก็เลยไปเข้าความฝันเพิ่นทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
ก็เลยได้ทั้งเก้าศูนย์หกศูนย์
ค่ะ เพิ่นก็ได้ตรงๆเลยบ่ได้กลับเนาะค่ะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็ฝันเดะ
ฝันแล้ว
ฝันค่ะ อันมื้อนั้นเพิ่นฝันว่า ไปอยู่บ้านเพิ่นมีแต่งู งูเต็มพื้นเลยค่ะ บัดนี้เพิ่นก็ตกใจเนาะ เพิ่นก็ก็เลยกระโดดหนีงูในความฝัน บัดนี้งูก็กระโดดตาม มามาเกี่ยวเท้าเพิ่นไว้แหมค่ะ
อืม ค่ะ
ที่แรกเพิ่นน่ะนึกว่างูกัดเพิ่น มันบ่แม่นมันมันเกี่ยวเท้าไว้
มันไปเกี่ยวซื่อๆบ่ได้กัด
มันไปเกี่ยวแม่นค่ะ ปกติคันเกี่ยวตัวนี่มันสิเป็นแบบว่าเราก็สิพ้อเนื้อคู่จั่งซี้เนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็เลยตีเป็นเลข
อืม
ค่ะ งูน้อยก็เป็นหกกับอันเท้านี่เพิ่นตีเป็นเหมือนมือ เพิ่นตีเป็นห้าเนาะค่ะ
เอาอันนี้คือเพิ่นตีให้
อันนี้เพิ่นตีมาให้เลยเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ให้มาตั้งแต่ต่องวดหกห้าเก้าห้าค่ะ
อืม กลับหัวหกกับเก้าไว้นำ
แม่นค่ะ เพราะว่ามักเป็นเลขหกกับเลขเก้าเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้ฟ้าห้อง เป็นเลข
ปกติเพิ่นบ่ค่อยฝันเดะค่ะ
ความฝัน อืม
ถามแต่กี้ก็ว่าแต่บ่ฝันบ่ฝัน เพราะว่าเลขลับเพิ่นแม่นเดะ เพิ่นฝันเพิ่นก็บ่เว้าให้ฟัง <laughs> ค่ะ
อืมเพราะว่าแตะกี้นี่คันเลขลับมาเพิ่นจะเอาเลขลับเลย
อืม
แม่นค่ะ
อืม
บัดนี้มันหลุดเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เทิงเพิ่นฝันดี
เพิ่นก็เลยอยากเว้า
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
เพิ่นเลยอยากเว้าสู่ฟังเนาะ
ค่ะ ก็เลยว่า อั่น ความฝันเพิ่นก็บ่แน่คือกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่เดะเนาะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเลขเลขลับของเพิ่นเพิ่นก็ส่งมาให้ไปเพิ่นส่งมาให้น้องๆไป
ส่งมาสามตัวค่ะ
เลขลับก็ส่งมาให้พร้อม
แม่นค่ะ
เลขลับก็ได้ความฝันเราก็ได้
แม่นค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นสิมักความฝันเพิ่นพิเศษเนาะค่ะ
อ๋อ ส่วนตัวส่วนตัวของหมู่น่ะ
ค่ะ อั่น เพิ่นก็มักหกห้า หกห้าเก้าห้า แล้วก็มีเลขเด่นเพิ่นนำเนาะ อันบนน่ะเพิ่นเน้นเด่นมาให้หกกับเก้าค่ะ
อืม
ล่างเพิ่นเด่นมาให้สี่ เพิ่นจับคู่มาให้เก้าเก้าเจ็ดตัวเดียว แล้วก็กลับหัวเป็นหกหกเจ็ดนำค่ะ อันนี้เป็นเลขมีที่มาเพิ่นเนาะค่ะ เลขลับ
อันนี้คือเลขลับมีที่มาแม่นบ่
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะสิมักความฝันเพิ่นมากกว่า เพราะว่าเพิ่นฝันคักเนาะค่ะ ฝันว่าอั่นงูมาเกี่ยวเท้าไว้
เพิ่น
อั่นบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อเพิ่นว่าเนาะค่ะ
เพิ่นก็เลยสิมักมักความฝันเพิ่น
เพิ่นก็เลยมัก ค่ะ
แต่ว่ากะเลขลับเพื่อผู้ใดมักเพราะว่าคนที่เคยได้โชคนำเลขลับเนี่ยก็หลาย
แม่นค่ะ เพราะว่า อั่น บัดยามมันเข้ามันเข้าติดกัน คือตอนนั้นเข้าติดติดกันเลยสามงวด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากมันสิมาตัวเน้นเพิ่นแต่ว่าได้กลับ
อืม
<laughs> คือจั่งเจ็ดเก้าก็เป็นเก้าเจ็ดจั่งซี้ค่ะ
อ๋อส่วนมากสิต้องกลับไว้นำ
ส่วนมากได้กลับแม่น แต่ว่าสิเข้าตัวเน้นเพิ่นตลอด แล้วทีนี้เพิ่น แต่ว่างวดนี้เพิ่นมักความฝันเพิ่น
ค่ะ
เลขลับบ่ปานใดค่ะเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าก็กันไว้นำเพราะว่ามันหางเดียวหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัดเลนก็สิมีเก้าเก้ากับเก้าเจ็ด มีสองคู่
เพิ่นให้ตัวใดก็เลขลับ
เก้าเก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดเนาะ
เพิ่นว่าย้านมันมาเบิ้ล
อืม
หรือว่า อั่น ผู้ใดมักหามก็เก้าเจ็ดเก้าเนาะ แต่ว่ามันก็เคยออก
ซับอยู่ในนั้น
เคยออกมาแล้วเนาะเก้าเจ็ดเก้า เพิ่นก็เลยบ่มัก เพิ่นมักเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ กับหกหกเจ็ด
เก้านี่ถ้าเอาหัวลงก็สิเป็นหกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่เพิ่นให้มานี่คือตัวเดียวคือเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด แล้วก็กลับหัวเป็นหกหกเจ็ด
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ฝันหกห้ากับเก้าห้า มีแค่นี้ค่ะอั่น
อืม
เลขเพิ่นงวดนี้ แต่ว่าก็หรือว่าก็สิมีเพิ่มอยู่บ่จักเพิ่นบ่ว่าจั่งใดแหมค่ะ
ต้องรอโค้งสุดท้ายแต่ว่าอันนี้คือเพิ่นให้มาเท่านี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ ส่วนมากก็ให้มาบ่ค่อยหลาย ส่วนมากมันสิออกตัวเน้นเพิ่น แต่ว่าเลขลับเพิ่นก็มักอยู่เก้าเจ็ดค่ะ เก้าเจ็ดกับเลขฝันหกห้า หกห้าค่ะ ตัวเดียว
หกห้านี่เป็นความฝัน
กับกับ ค่ะ ฝัน ฝันเทื่อเดียวพร้อม เพิ่นก็บ่บ่ฝันอีกเลยบัดนี้ ปกติเพิ่นก็บ่ค่อยฝันเนาะค่ะ
ค่ะโดนโดนฝันแต่ว่าเพิ่นฝันนี่แม่น
จ้ะ เมื่อกี้เนาะ เข้าตรงตรงของเพิ่นเนาะค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นก็ แม่นค่ะ เพิ่นตีให้พร้อม พ่อเพิ่นอายุเจ็ดสิบเก้าปีเนาะในความฝันน่ะ
อืมอืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นนี่เสียไปแล้ว เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่ เพิ่นก็เลยได้เนาะค่ะเก้าศูนย์ตรงๆ
อืม
กับหกศูนย์ อันเพิ่นเน้นบนมาให้พร้อมเด้งวดเมื่อกี้นี่ มันก็มาเก้าศูนย์บนเนาะค่ะ
เพิ่นเน้นเก้าศูนย์บนเลย
ค่ะ เพิ่นเน้นสามตัวอันเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
แต่ว่ามันมาเก้าศูนย์
ค่ะถ้าผู้ใดตัดสองตัวก็ได้เนาะ
<chuckles> ค่ะ
ตรงๆ
เพิ่นก็ว่าเสียดายอยู่ โอ๊ย แต้มหนึ่งก็สิได้สามตัวเนาะ เพิ่นว่า <chuckles>
ก็สั่นกับหกเก้าศูนย์นะดอกแค่แต้มเดียวกันสั่นก็เลยสิได้สามตัวตรง
ค่ะ ค่ะเพิ่นก็ได้แค่สองตัวบนล่าง เพราะว่าเพิ่นกลับไว้นำ
ค่ะ
เพราะว่าเลขหกเพิ่นกับเลขเก้าส่วนมากมันสิ มันสิกลับกันเนาะ
เพิ่นสิหมุนไว้ตลอด
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่เพิ่นให้มาเลขเพื่อนนี่ที่ให้มาก็คือตัวเดียวคือ
เก้าเก้าเจ็ด ค่ะ
เท่านี้ อันนี้ อันนี้เพิ่นให้กลับไว้
ค่ะ กลับไว้นำ
ให้ระวังไว้ซื้อเนาะ
ค่ะ
หกหกเจ็ด
กับความฝันเพิ่นหกห้า
หกห้า
ค่ะ สิมักหกห้าหลายกว่าเก้าห้า
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันเป็นงูน้อยในความฝัน เพิ่นก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อเนาะค่ะ งู งูมาเกี่ยวปลายเท้าแหมค่ะ
งูหน่อย งูหน่อยนี่ตีเป็นหก
แม่นค่ะ แต่ว่าลางหม้องก็บ่คือกันเนาะ
อืม
แล้วแต่ผู้สิตี
ค่ะ ลางคนก็ว่าเจ็ด คันเจ็ดก็เจ็ดหก <chuckles>
เจ็ดหก
ค่ะ
เอาเขียนกันไว้ก็ได้ตัว
แต่ความฝันของเพิ่นมีแค่หกห้าเก้าห้าเนาะ
ค่ะ หกห้าเก้าห้า
แค่นี้
จ้ะ
อ่ะสำหรับแนวทางน้องๆ เขียนไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วแม่นบ่
เขียนไว้แล้วค่ะ
อ่า
ครับ โชว์ให้
ตัวไหนเนาะครับ
ดูสักหน่อย
นี่นะครับ
นี่นะครับ
ตัวเดียวเนาะ
แต่ว่า ค่ะ ตัวเดียว
เก้าเก้าเจ็ด
เลขเพื่อนนะครับทีนี้เลขลับเพิ่นพร้อมเนาะกับเลขความฝัน
ค่ะ
เลขเลขความฝันนี่หกหาตัวเดียวเนาะที่เพิ่นบอกมาเขาก็เลยกลับหัวเป็นเก้าหานำส่วนเก้าเก้าเจ็ดนี่เป็นเลขลับของเพิ่นเขากลับมากลับหัวลงก็เป็นหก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 เจ็ดนำเนาะอ่ะพี่น้องอ่ะแคปได้แคปเลยนะครับ
แม่นค่ะ
อ้าวหยุดนิ่ง
แคปแคปแคป
น้องแคปเด้อสำหรับเลขเพื่อนของน้องนะครับ
น้องให้ถึงว่าจักงวดละครับนี่
ก็เพิ่งงวดเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่าทุกเทื่อนี่มันสิเป็น เป็นสูตรเพิ่นหลุดมาสองงวดเพิ่นก็เลยหยุด เพิ่นก็เลยบ่ส่งมาให้
อ๋อครับ
แต่ก่อนนี่เพิ่นจะให้เป็นเลขสูตร
ถึงเข้าเข้างวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นให้เป็นเลขสูตรนี่เข้ามาหลายงวดบ่
เลขสูตรน่ะเข้าสามงวดติดค่ะ
อืม
ครับ
บัดนี้มันหลุดไปสองงวดเพิ่นก็เลยเซาส่ง
อืมบัดนี้มันมา
อ๋อ
ค่ะ
เข้าเลขฝันเพิ่น
มาเข้าเลขฝันเพิ่นงวดเมื่อกี้ค่ะ
อืมอ่ะงวดนี้ก็ได้ ทั้งเลขฝันทั้งเลขลับเนาะของ
ค่ะ
ครับ
เพื่อนเพื่อนน้องเนาะ
เป็นแนวทางเนาะ
อ่ะเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
จ้ะอ่ะขอบคุณน้องๆมากๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
คะ
ค่ะ
น้องๆครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม